โอเคทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK CRYTAL กันอีกเช่นเคยครับผม จริงๆแล้วมันน่าจะจบไปตั้งแต่ part ที่แล้ว แต่ว่ายังมีน้องๆเขาคาใจกันในส่วนของเทพนะครับ ว่าไอ้ก๊อตไก่ดำเนี่ยใครมันโหดกว่า เพราะว่าหลังจากที่เราจะจบแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เคลียร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาจัดกันอีกสัก part หนึ่งดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เสกก๊อตกับดำนะครับ ตัวใหม่มาเลย เพื่อที่จะได้ดูนะครับค่าพลังเดิมๆเนี่ยแต่ละตัวตัวไหนมันเทียบกว่ากันเอาละเดี๋ยวเราจะไปเตรียมพื้นที่นะครับในการจัดศึกด้านนู้นกันเลยดีกว่า ผมว่ามันน่าจะมีตัวค้างอยู่ก็ไอ้พวกทีเล็กเลเวล9ล้าน ถ้าเกิดว่าค่าพลังเดิมๆไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห มาจากไหนกันวะเนี่ยแมลงเมื่อกี้นับร้อยนะครับโดนพลังไฟก๊อตเราเผาผลาญไปทีเดียวครับผม แต่ว่าชื่อยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าไอ้นี้มันเป็นแบบตัวเสกก็ไม่ต้องใส่ชื่ออะไรมากเอามาเดินทางระหว่างเดินทางก็แบบนี่วอร์มเครื่องไปด้วย เดี๋ยวการประลองศึกระหว่างก๊อตกับดำนะครับ ก็มี2แบบคือแบบขี่เองกับให้มันตีกันเองนะ แล้วก็การขี่เองเนี่ยเราจะสลับกันขี่ทั้ง2ตัวแล้วเพื่อให้มันแฟร์ที่สุดอะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ในการจัดศึกประลอง แล้วก็เดี๋ยวให้ดำนะครับ ลงจอดเลย ไปดำไป สั่งแล้วไปหรือเปล่าโอเคลงมาแล้วครับตอนนี้ เลเวลอยู่ที่ 1,410 นะครับเท่ากันครับผม หุยวอร์ชีฟยังอยู่แล้วก็ นั่นตัวละครเราที่ตายใช่ไหมเดี๋ยวก่อนลุยขอ tag team ถล่มมันก่อนได้ไหมเนี่ย ไหวป่าวะเนี่ยค่าพลังเดิมๆไม่ไหวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไม่ไหวครับเสกใหม่เดี๋ยวขออันนี้ก่อนครีเอทีฟก่อนโอเคไป ดำช่วยหน่อยยัวเร็วลุมมันโอ้โหยังโหด ค่าพลังอย่างโหดนี่ขนาดใส่ครีเอทีฟนะครับยังเอาไม่อยู่ เฮ้ยไม่อยู่จริงอะเนี่ย โอ้โห ตายหากันหมดเลย <laughs> ตายหากันหมดเลยนี่หว่าเมื่อกี้ โอ้โหค่าพลังเดิมๆนี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับอ๋อจำได้แล้วว่าไอ้ตัวที่ยังเหลืออยู่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมเอามาถ่ายหน้าปก <laughs> ลืมเดี๋ยวต้องฆ่ามันก่อน ไอ้บ้าโคตรโหดวอชีฟตัวนี้ ไม่ตายง่ายครับ นี่ขนาดใส่แบบ creative mode นะยืนบวกกับมันมันยังไม่ตายเลยทุกคน โอ้ยโหดเกิน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มันมีอยู่ท่าหนึ่งที่จะทำให้มันตายได้คือท่าแอดมินเอาเรียบร้อยได้อุ้ยนึกว่ามึงจะไม่ตาย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ทั้ง2ตัวนะครับก็ยืนเผชิญหน้ากันอยู่แล้วครับสำหรับวิธีในการต่อสู้ที่แฟร์ที่สุดก็คือว่าเราจะต้องทำการแบ่งเป็น2พวกครับตอนนี้ผมจะทำการสั่ง mark ลุยไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะออกจากเผ่ามาเคมนะครับเจ้าตัวนี้ โอเคเราต้องออกจากเผ่าโดยการกด L ครับแล้วก็ leave tribe Leave type ไปปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็สร้าง type ขึ้นมาใหม่ AA โอเคหลังจากที่เราออกเผ่าปุ๊บไอตัวนี้ก็จะไม่ใช่ของเรานะครับทีนี้เราก็จะมาเคลมตัวนี้ต่อนะครับให้มันเป็นของเราโดยการใช้ give to me ครับผม เรียบร้อยขึ้นไหมขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วก็สั่งลุยตัวนี้ โอเคทีนี้ทั้งสองก็น่าจะตีกันแบบแฟร์ๆแล้วครับทีนี้ก็สั่งให้ลุยในการ player only ไปเริ่มครับศึกแรกครับผมมันบวกกันแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เฮ้ยรู้สึกว่าตัวลาฟุสจะไม่ยอมตีครับตอนนี้ทุกคน โอ้โหอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์ดิ คือมันไม่ยอมตีตัวที่อยู่บนฟ้าครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอกล้องมานิดนึงไม่งั้นนี่เราจะมองไม่เห็นครับผม เราจะได้ดูเลือดกันได้ว่าใครเลือดเหลือเท่าไหร่ยังไงบ้าง อ่ะเตรียมกล้องมานิดนึง โอเคเป็นไงกันบ้างตอนนี้เลือดเต็มครับ ตัวข้างบนก็เต็ม เลือดก๊อตอยู่ที่12ล้านเลือดดำอยู่ที่10ล้านครับ ไม่ยอมตีกันแล้วนะตอนนี้ผมขอขี่ก๊อตก่อนแล้วกันถ้างั้นไม่ยอมตีกันเองมาจับพลังไฟโดนไหมเนี่ยโดนเปล่ามาดิมาดิวิเลือดเราเริ่มลงครับผมส่วนเลือดมันลงมากกว่าเอามา เดี๋ยวรอบนี้เราขี่ก๊อตรอบหน้าเราขี่ดำครับ ไม่มีปัญหาจัดไปผมว่าก๊อตชนะชัวร์เนี่ยแค่พ่นอยู่ที่พื้นนี่ก็สบายสบายแล้วนะทุกคนโดนครับด้วยพลังที่กว้างไกลผมยืนเฉยๆเลยอะ ส่วนเลือดผมนี่ เสียหายไปประมาณ20ของมันนี่ประมาณ 50% ไปแล้วครับ โอ้โห นี่คือการพิสูจน์นะว่าใครโหดกว่าใครครับ ค่อนข้างชัดเจนมาเหลืออีก2ล้าน ใครเชียร์ดำก็เชียร์ไปแต่ว่าก๊อตชนะแน่นอนลำเอียงชัดๆเลยกู <laughs> เรียบร้อยตายครับผมโอ้โห เทพแห่งเวหาไม่อาจต่อกรแห่งเทพแห่งพื้นพระสุธาไปได้ครับชื่อเท่มาก เรียบร้อยแมตช์แรกก๊อตเราชนะไปแบบสวยงามฉลุยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมลงก่อน แล้วก็เดี๋ยว Player Only ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเรียกมันมาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมขอออกเผ่าแป๊บไม่งั้นเดี๋ยวผิดพลาดโอเคออกเผ่าแล้วก็สร้างใหม่ เรียบร้อยทำการเสกดำมาอีกหนึ่งตัวรอบนี้ขี่ดำนะครับทุกคน ดู tame ให้เลเวล 1410 เท่าเดิมพวกนี้จะมีเลเวลตามเซิร์ฟที่เราเซตนะครับ เมื่อก่อนมันสูงสุด600แต่ว่าตอนนี้มันได้หมดเอาล่ะตอนนี้ก็อยู่คนละเผ่าเลยครับเดี๋ยว การจะเปิดถ้าเราเปิดก่อนก็ไม่แฟร์อีก งั้นเดี๋ยวเปิดแล้วก็ให้มันรีเลือดก่อนอ่ะเราถอยมาให้มันรีเลือดก่อน รอมันรีเลือดเต็มแล้วค่อยลงไปลุยครับไปบวกกับลูกผู้ชาย ตอนนี้เลือดโอเคเลือดก๊อตรีเต็มเรียบร้อยครับมา พร้อมลุยเข้ามาจัดเด้เร็วเอามันไม่ยอมตีอีกทุกคน โถ่เอ้ยอ่ะบวกมาโอเค เมื่อกี้ผมแฟร์แล้วนะทุกคนครับทีนี้บวกกันแบบแฟร์ๆลูกผู้ชายอุ้ยก๊อตแรงมากทุกคนโอ้โหโอ้โห ขนาดขึ้นมาขี่ดำก็ยัง ไม่ไหวครับเฮ้ยแต่สูสีอยู่ทุกคนครับสูสีสูสีสูสีอยู่สะบัดปีกไปด้วยโอ้เริ่มไม่สูสีนะครับโดนพลังไฟครับหวบเลยครับผม ดำไม่น่ารอดครับตอนนี้ แม้ว่ารอบแรกเราจะขี่ก๊อตและชนะไปได้นะครับก็ไม่สำคัญแต่รอบที่2เรามาขี่ดำ ก็ไม่อาจชนะมันไปได้อีกเช่นกันครับผมโอ้โห2รอบนะครับสกอร์ 2-0 ชนะขาดนะครับก็คือลาฟุสเดอะเซเลเชียลตัวนี้เป็นฝ่ายที่โค่นดำไปได้แบบขาดลอยนะหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่อ่อนให้มันหรือเปล่าเอาเดี๋ยวลองอีกรอบนึงเดี๋ยวเสกมาอีกตัวนึงไง ลองดู แฟร์ๆกันไปเลยครับดู tame จัดมาเดี๋ยวอีกรอบนึงถ้ารอบนี้แพ้นี่คือแบบแพ้ยิ่งกว่าแพ้มัน3ตานี่มันไม่รู้จะยังไงแล้วเปิดก่อนเลยดีกว่าเปิดก่อนอัดก่อนเลยรอบนี้ไม่ต้องแฟร์นะครับทุกคนจัดเผามาพลังเผาของเรามีแค่3วิเองนะโอ้โหมันอัดแรงมากดูดิ ดูเลือดเราอุ้ยจะครึ่งไปแล้วตอนนี้ส่วนเลือดมันนี่นิ่งมาก คือด้วยค่าพลังเดิมๆของมันก็12ล้านอยู่แล้วของเรามาที่10ล้านเองเราน้อยกว่า2ล้านนะครับแล้ว damage เราก็แพ้ โอ้โหแพ้ขาดแพ้ขาดอุ้ย โหดจัด อุ้ยไม่ไหวครับไม่ไหว ไม่ไหวแน่นอน เรียบร้อยโอ้โห แล้วถ้าดำ2ตัว ดำ2ตัวมันน่าลองว่ะทุกคนเอามาดิครับ ดำ2ตัวเดี๋ยว tame เลยเดี๋ยวผมไปขี่ก๊อต เดี๋ยวลองดูนะว่าถ้าผมขี่ก๊อตกับมัน2ตัวไหวหรือเปล่าโอเคตัวแรกปล่อยบินไปแล้วครับเดี๋ยวขอ player only แป๊บนึงเดี๋ยวบินหนี แล้วก็ดู tame ต้องเอาให้ตรงครับ เรียบร้อย ทีนี้ผมก็จะมาเคลมตัวนี้ออกเผ่าแป๊บหนึ่งแล้วก็เคลมนะครับเฮ้ยเดี๋ยวกดผิดออกเผ่ากด L ดันไปกด ESC กูอ่ะโอเค เรียบร้อยสร้างเผ่าใหม่ชื่อเดิมได้นะครับไม่เป็นไร แล้วก็ทีนี้ก็เปิด Player Only ตามด้วย Give to me ปั๊บเรียบร้อยเสร็จ 2-1 ครับลาฟุสปะทะกับพรีบอริอุสมาอุ้ยมาเลย 2-1 2-1 มาเลย 2-1 แบบว่ายืนเฉยๆด้วยดูเป็นไง พอได้อยู่เลือดยังไม่ลงเท่าไหร่ครับมันเสียหายไปแล้ว2ล้านครับไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนโอ้ตัวนู้นลงพวบตัวหลังก็ลงพวบ2-1 ยังโคตรไม่ลงอะทุกคนผมว่าผมชนะแน่นอน ด้วยพลังไฟครับกว้างไกลพอสมควรมานี่ถ้ามันอยู่นิ่งมันตายไวกว่านี้อีกนี่ขนาดมันบินหนีไฟไปแล้วนะครับยังเอาแทบไม่อยู่เลือดเราตอนนี้ลงไปแค่ครึ่งเดียว เอาอะผมต้องฆ่ามันได้ทั้งคู่ก่อนที่ตัวก๊อตนะครับจะตายแน่นอนย่า จะไปมันมาก ตายล่วงหนึ่งล่วงสองโอ้โหปรบมือเลยครับผมกดไลค์กันแบบรัวๆเลยครับป้าบป้าป้าป้าบนะครับจัดไปครับผมกดไลค์ให้ผม3ทีครับตอนนี้ โอเคใครอยากกด2เว้ยกด2เดี๋ยวเอาระเบิดไปปาบ้านด้วยก๊อตเลยว้า2 รุม 1ชิวๆแล้วถ้าเกิดว่า3 รุม 1อะ 3 รุม 1ทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่าไหวไหม ถ้าเราเพิ่ม damage อ่ะลองเพิ่ม damage ไปที่ 5,000 อ่ะกับ3 รุม 1นะครับไม่ต้องเคลมนะรอบนี้เอาเป็นตัวป่าไปเลยเพราะว่าขี้เกียจไปเคลมแล้ว4เลยถ้าเป็นตัวป่าให้4เลยอ่ะจัดไป4ตัว ซ้อนกันอยู่แบบไม่ให้หนีลองแบบไม่ให้หนีครับพร้อมยังพร้อมแล้วเผาโอ้ย พอมา4ตัวนี่สะท้อน damage อย่างแรง โอ้มันสะท้อน damage โหดกว่าตัวเคมนี่หว่าอุ้ยแรงครับแรงครับเอื้อ อุ้ยฆ่าได้2ตัว เฮ้ยผมว่าตัวป่ามันมีการแบบสะท้อน damage โหดมากแต่ตัวที่ว่าเราเคมเนี่ยไม่สะท้อนว่ะงั้นเดี๋ยวเอาใหม่ ไม่แฟร์ไม่แฟร์งานนี้ โอเค จัดมานะครับ4ตัวเหมือนเดิม มันต้องเอา match 4ตัวก่อนแล้วเราก็จะออกเผ่าเรียกก๊อตเหมือนเดิมมาเปิดกับมัน แสดงว่าตัวป่านี่ไปตีมั่วๆไม่ได้ เมื่อกี้ตอนที่มันอยู่2ตัวก็ไม่มีอัตราการสะท้อน damage พอเป็นตัวป่าปุ๊บสะท้อน damage ในทันทีเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามันแตกต่างกันพอสมควร เอาละออกเผ่าครับสร้างเผ่าใหม่ เรียบร้อยเสร็จก๊อตมาอีก1ตัวนะครับทุกคน ก๊อตอยู่ไหนชื่อก๊อตเดี๋ยวหาแป๊บ นี่โดโดเล็กอยู่นี่เอาละดูเทม แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเวลเราด้วยนี่หว่าไม่งั้นไม่น่าจะไหวครับในการต่อสู้ เดี๋ยวขอไปเดินเวลก่อนแป๊บนึง การเวลก็ง่ายๆทำลายป่าทำลายต้นไม้โอเคขอเติม damage ขอที่ 10,000 ลอง 10,000 กับ4ตัวครับ ไปครับพร้อม ทีนี้สั่งให้พวกมันบุกได้โอเคมา ตอนนี้มันเป็นเผ่าอื่นนะครับแต่ว่าด้านนู้นไม่เกี่ยวกันเดี๋ยวต้องยิงด้านนี้ด้านนี้มาก่อนมาทั้ง4ตัวมานี่ก่อนมานี่ก่อนโอ้ยแรงโคตรแรงอ๋อเลือดมันไม่ไหวนี่หว่าไม่ได้เกี่ยวกับ damage นะครับเลือดไม่ไหวนะครับถ้ามี4ตัวอ้วแต่ว่าได้อยู่ฆ่าไป2ฆ่าไป2ครับตอนฆ่าไป3ครับอีก1ตัว อีก1ตัวอยู่ไหนหรือว่าหมดแล้วโอ้โห4ศพครับผม รอดมาแบบชนะเส้นยาแดงผ่าแปดเลือดเหลือเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองครับ โอ้โหเหลือมาประมาณสักเมื่อกี้ 20% ไม่น่าถึง 20 น่าจะได้แค่ประมาณ 10 แล้วถ้าเกิดว่าเติมเลือดไปอีกแล้วก็ไปบวกตัวป่าเติมเลือดไปตอนนี้อยู่ที่ 112,682,536 นะครับ damage ที่ 10,000 เดี๋ยวรอรีเลือดแป๊บหนึ่ง ค่อนข้างรีเลือดช้าจริงๆมันมียารีเลือดนะเว้ย ยาไหนรีเลือดได้อันนี้ยาดีท็อก ลดพิษไม่เกี่ยว โอเคมันรีเต็มแล้วนี่หว่าให้มันรีเองก็ได้อะทีนี้ข้างบนพลังคลื่นเต่าโดนไปเนี่ยโอ้โหไม่ถึงครับยิงได้เตี้ยเกินไปไม่ได้ต้องไฟไปไม่โดนกระโดดอัดได้ไหมเนี่ยกระโดดกัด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 ตัวปลาครับไม่โดนครับผม พลังไฟจากด้านล่างตรงนี้โดนไหมโดนมาแล้ว มาแล้วตัวหนึ่งอ๋อยังไม่ได้ออกมาตัวหนึ่งเมื่อกี้นะครับที่มันมี4ตัวนี่อยู่นี่อยู่นี่ จัดไป เฮ้ยแต่มันขึ้นเลเวลอะไรอ๋อถูกแล้วโอเคนี่ตัวที่4อยู่นี่ แม่ยังไม่จบตัวที่4ไม่ได้บินขึ้นมาส่วนตัวป่ามันไม่ลงจริงเว้ย มีทางเดียวต้องกระโดดขึ้นไปกัดมันนะครับ โดดถึงไหมเนี่ยโอ้โหกระโดดไม่ถึง โดดเตี้ยเกินไปเดี๋ยวลองพ่นตรงนี้ใหม่ โดนไหมไม่ได้งั้นขอปืนต้องเอาปืนยิงเปิดเรียกมันมาก่อน ปืนมีลูกกระสุนปะเนี่ยปืนลูกกระสุนไม่มี มีธนูก็มีแต่ลูกดอกไอ้บ้าเอาไงดี ไม่ไหวกับมันแล้วงั้นเรียกใหม่เรียกตัวป่าใหม่เลยแล้วกันตัวป่ามาอีก4เอามาจัดมาอีก4โอเคพร้อมกันหรือยังพร้อมจะตายกันหรือยังมาบวกโอ้เป็นที่พลังโจมตีมันแรงไม่ได้เกี่ยวสะท้อน damage อุ้ยแต่ว่าเรียบร้อยครับผมโอ้โหตัวป่าทีนี้ตายง่ายเลยพอเพิ่มเลือดมานะครับง่ายเลยแล้วก็ damage 10,000นี่ ผมว่าแรงขึ้นมหาศาลอ่ะ ทีนี้ลองเติม ไปเยอะๆวันก่อนไอ้ดำอ่ะมันแบบทิ้ง T-Rex level 9 ล้านเอาไว้เยอะมากผมจะให้ก๊อตเนี่ยไปปิดฉากมันเองนะ T-Rex level 9 ล้าน ทุกคนคิดว่าทีเดียวตายหรือเปล่าผมว่าทีเดียวไม่น่ารอดนะครับสำหรับความแรงระดับก๊อต โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราต้องอัด damage กันให้สุดไปเลยครับผม อัพให้สุดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ชื่อก๊อตเข้าไปกับมันด้วยเพื่อให้มันดูแบบว่า feeling นะครับดีมากขึ้น 77,581 สำหรับ damage ลงมาครับแล้วก็ติดตั้งชื่อมันเพื่อรับตำแหน่งฉายาเทพ โอเคมาไม่มีใครหยุดมันอยู่แล้วนะตอนนี้ ไปเลยครับ T-Rex level 9 ล้านน่าจะยังคงอยู่ด้านหน้าเพราะว่าผมไม่ได้ทำการเอามันออกทีครับโอเคเดี๋ยวลุยไป น่าจะอยู่ใกล้ๆกับป่าร้างด้านนู้น ตรงนี้เป็นตัวทั่วไปธรรมดานี่น่าจะโซนนี้นั่นไงมันยังอยู่เลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูครับ T-Rex level 9 ล้านเอาโดน nerf ดีกว่าเลือดเหลือ 52,000ปะโถเอ้ยย่าตาย <laughs> ทีเดียวตายพอออกเกมแม่งเลือดโดน nerf เลยทีเดียว อุ้ยมันไม่มันนะอย่างนี้ ไม่ไหวไม่ไหวเอามาใหม่ เดี๋ยวเรียกมาใหม่เลยเลเวล9ล้าน T-Rex ใส่9ล้านครับระยะให้มันไกลๆหน่อยได้ปะเนี่ยไป100โอเค ไกลไหม มาตัวเดียวเหรอเนี่ยตัวเดียวตัวเดียวไหวเหรอไหวปะล่ะตัวเดียวอุ้ยโหดจริงว่ะ ทีเดียวไม่ตายครับด้วยความโหด อุ้ยนึกว่าทีเดียวจะตายไม่ตาย ตัวนี้น่านับถือจริงว่ะ เราค่อนข้างที่จะข้ามรุ่นนะครับถ้าเป็นระดับ9ล้าน ถ้า9แสนน่าจะพอไหว เนี่ยขนาดก๊อตยังฆ่านานเลยแต่ก็ยังไม่นานเท่าดำ โอเคก๊อตฆ่าได้ครับใช้เวลาเมื่อกี้ก็ถือว่าไม่นานมาก งั้นเดี๋ยวลอง50ตัวเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ T-Rex level 9ล้านนะครับทั้งหมด50ตัวพร้อมที่จะลุยกับก๊อตแล้วเลือดอยู่ที่280กว่าล้านนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างจัดพลังไฟเผาครับโอเคหูเลือดลงหวบเลยนี่หว่าลงไวกว่าดำครับเข้ากลางวงครับกลางวงอย่างเดียวโอ้แรงมาก ไหวอยู่ไหวอยู่หูยก๊อตเอาอยู่เว้ยแต่ว่า damage มันแรงมากๆครับแต่ว่างานนี้ขอวัดกันไปเลยได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ไหวจริงครับโอ้โห โคตรโหดโอ้โห พอมา50ตัวแม้แต่ก๊อตนะครับก็ยังเอาไม่อยู่เว้ยโอเคทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวเรานะครับจะลองใช้ Warchief ในการหยุดพวกมันดูครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไป จัดเอ้ยจัดมันไม่ใช่จัดกู <laughs> เดี๋ยวก่อน จัดมันดิจัดมันป่ะอุ้ยจัดแล้วนี่หว่าดูเลือดนะครับลงรัวๆเลยสำหรับทีเล็กเดี๋ยวขอบินดูหน่อยอู้ทั้งเลือดทั้งค่าสลบขึ้นครับ นี่ขนาด Warchief level 100เองแล้วก็เหมือนมันจะตี Warchief ไม่เข้าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอ claim Warchief ก่อนโอเค Warchief claim เรียบร้อยครับจัดเลยครับผมเอ้า Warchief โดนทีเล็กแดงนะ Warchief ผม บังอาจมากมึงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน มันบังอาจมาแหย่มเหรอ Warchief เวลพันป้าบลงไป แล้วก็ tame ก่อน tame ไม่โดนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง tame ไม่โดนโอเคได้ยังวะเนี่ย ยังไม่ขึ้นเขียว เอายังไม่ขึ้นเขียวอ่ะ ขึ้นเขียวดิเอาไม่ได้ด้วยเดี๋ยวต้องเปิดให้มันเดินก่อนป่ะถึงจะเขียวนี่เขียวแล้ว claim Warchief เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราสั่ง Warchief เข้าไปบวกครับผมยิงพลังครับตอนนี้ โอ้โหแรงครับค่อนข้างแรงมากทีเดียวค่าสลบทีนึงขึ้นมา20ล้านเลยครับค่าสลบมันอยู่ที่ประมาณ800กว่าล้าน ไปบวกเดินมาดิ ดูเหมือนว่าสั่งการไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยเชื่องครับผม Warchief เลือด Warchief อยู่ที่103ล้านอ๋อต้องรอเดินมาใกล้อู้ โคตรโหดโอ้โหไม่ตายแต่สลบครับผมนี่แหละนี่คือที่มาของคำว่าไม่ตายแต่สลบนะครับล่วงไปจัดต่อเลยลูกพี่ มาโอ้โหโอ้โหเป็นไงน้องๆมีคนบอกให้พี่เล่น Warchief นี่พี่เล่นให้ดูแล้วพี่ขี่มันไม่ได้แต่พี่เคมมันได้โอ้โหแหลกครับผมโอ้โหกินเนื้อกินเนื้อแหลก โอ้กินเนื้อโหดมากมันโหดมาก โอ้ไม่มีใครเอามันอยู่แล้วเนี่ย เลือดมันเสียหายไปนิดเดียวนะครับ แม้ว่าทีเล็ก9ล้านจะโหดแค่ไหนมันเอาอยู่ด้านหลังนู้นด้านหลังนู้น ด้านหลังยังเหลือลูกพี่ ไม่เอาครับผมโอ้โหการที่จะควบคุม Warchief อยู่นี่เป็นอะไรที่ยากมากๆนะไม่สามารถที่จะวางแผนการควบคุมมันได้เลยงั้นเดี๋ยวผมขอจบศึกไว้เท่านี้เลยดีกว่าเอาไม่อยู่เลยครับยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตามรับชมตอนต่อไปกับโปรเจกต์ใหม่กันได้ครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม